สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Thai River Wonder นะคะมหัศจรรย์แม่น้ำไทยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะจะไป bet ที่ 30 นะแล้วก็ซื้อ future ไป 2,250 บาทนั่นเองนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะได้หมุนฟรีไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 14 รอบนั่นเองนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มา รอบแรกของเรามาไหม มานะคะ ได้ไป 24 บาทค่ะ มาอีก 540 บาทนะคะ วายมา 3 ตัวนะคะ แต่เสียดายนะคะว่าไม่แตกนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 11 รอบนะคะ กับตัวคูณคูณ 13 นะคะ ได้มาอีก 225 บาทค่ะ มาไหม เหลืออีก 9 รอบนะคะ ตัวคูณคูณ 4 นะคะ ได้มา 120 บาทค่ะ แล้วก็แตกไปอีก 540 บาท เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ 660 บาทนั่นเองนะคะ หมุนฟรีของเรานะคะ เหลือ 6 รอบ เหลือ 5 รอบนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเราคูณ 6 อยู่นะ เหลืออีก 3 รอบค่ะทุกคน เราจะได้ทุนคืนไหม 2 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 315 บาท เหลืออีก 1 รอบ รอบสุดท้ายแล้ว ได้มาอีก 36 บาทค่ะ วายมานะคะ ได้ไป 54 บาท เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป 1,908 บาทนะ ขาดทุนไปประมาณ 300 นะทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันต่ออีกสัก 1 รอบนะคะ รอบนี้นะคะ เบ็ดที่ 30 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป 2,250 บาทเท่าเดิมเลยนะคะ ไปค่ะ เราได้หมุนฟรีวันรอบนี้นะคะ ทั้งหมด 16 รอบนั่นเองนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะได้ทุนคืนไหมทุกคนค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เหลืออีก 14 รอบแล้วนะคะ เล่นไป หลายรอบแล้วนะคะ ยังไม่แตกเลยอะทุกคน เล่นไป 6 รอบนะคะ ได้มา 12 บาทค่ะ วายมานะคะ ได้ไป 24 บาท มาอีกนะคะ ได้ไป 153 บาทนะคะ เหลืออีก9รอบ ตอนนี้นะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ4อยู่นะคะ Y มา3ตัวค่ะ ได้ไปอีก90ได้มาอีก108บาทนะคะ Y มาเพิ่มค่ะ แตกใหญ่ไปทั้งหมด 3,000 กว่าบาทเลยนะคะ แล้วก็แตกอีก 1,000 Y เหลือ2ตัว เหลือ3ตัวนะคะ เมื่อกี้เนาะ ถ้าแตกอีกนะคะ รับรองว่างานนี้นะคะ ปังแน่นอนนะคะ แต่ว่าที่แตกมาก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าแตกไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะ เงินรางวัลเราเป็น super mega นะคะ ได้ไป 4,677 บาทนั่นเองนะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ ทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ เหลืออีก6รอบนะคะ รอบนี้นะคะ ได้เป็นเงินรางวัลระดับ super mega แล้วนะคะ ได้ประมาณ 1,900 มั้ง ไปกันต่อนะคะ เหลืออีก3รอบค่ะ อีก2รอบ ได้มาอีก117บาทนะคะ วายมาค่ะ แต่ไปอีก420 แล้วก็มาอีก90บาทนะคะ เงินรางวัลก้อนโตของเรานะคะ ได้ไป627บาทนั่นเองนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ได้มา114บาท แล้วก็ได้มาอีก25บาทนะคะ เงินรางวัลรวมของเรานะคะ ได้ไปทั้งหมด 7,624 บาทนั่นเองนะคะ ถ้าเอาแบบว่าหักกำไรของเราทั้ง2รอบนะคะ เราก็ยังได้หักทุนของเราทั้ง2รอบนะคะ เราก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ ทุกคน กำไรรอบนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทได้นะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย